เอาละค่ะ กลับมานะคะกับ Motoring on Air นะคะ เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปแล้วในเบรกแรกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเอ่อสกู๊ปเกี่ยวข้องกับรถที่เป็นรถบ้านหรือเป็น
ครับ
motorhome มาให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูกันอืมว่าเผื่อว่าใครอยากจะมีรถสักคันหนึ่งที่แบบขับไปปิกนิกต่างจังหวัด แล้วไม่ต้องไปหาโรงแรมจอง
ครับ
คุณสามารถจะขับไปพักผ่อนไปบนนั้น จะมีตั้งแต่อะไรบ้างนะ มีทั้งห้องนอนห้องน้ำ
คือถ้าอย่างเมืองนอกที่เขา
ใช่ไหม
นิยมกันแล้วเนี่ยคือสมมติขับไปอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมขับไปเขาใหญ่เงี้ยไปจอดที่ลานเนี่ย
ก็ไปนอนได้เลย
ก็เขาจะมีลานสำหรับรถพวกนี้ครับ
ใช่
เสียบปลั๊กได้
อ่ะให้ให้ชาร์จแบตอ่า
เดรนน้ำเสียได้
ก็ดีนะ
นะ คือเมืองไทยก็ก็ก็เริ่มมีบ้างเหมือนกันแต่ยังน้อยอยู่นะครับความนิยมก็ยังน้อยอยู่แต่แต่มันก็ไก่ไข่อะ
ค่ะ อืม
demand supply อะไรเกิดก่อนค่ายผู้ผลิตรถเขาก็ผลิตออกมาแล้วแต่คืออย่างค่ายเนี้ยนะค่ายเอ่อ motorhome ค่ายเนี้ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่พนัสนิคมเนี่ยเขาก็ทำเพื่อส่งออกเป็นหลักด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ขายในประเทศด้วย
เพราะเมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินแต่ว่ารถต้องนำเข้ามา
ครับ
เป็นคันๆที่ประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยสำหรับ Motorhome and Camping Car นะคะ ก็เป็นเอ่อสิ่งที่คนไทยเนี่ยทำผลิตขึ้นมา
ครับ
เพื่อจำหน่ายให้คนไทยแล้วก็เป็นการส่งออกด้วย จะเป็นไงเดี๋ยวตามพี่โก้ไปพูดคุยกันนะคะกับ Motorhome and Camping Car ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับน้องออมนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัด Motorhome and Camping Car ครับน้องออมพี่ถามนี้ก่อนครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการใช้รถบ้านหรือ
ค่ะ
motorhome อะไรเนี่ยแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับคนไทยมันมัน การรับรู้มันเป็นไงหรือความแพร่หลายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะใช้จากการบอกต่อจากการ service ของเราก็คือ service ลูกค้าหนึ่งคนแล้วลูกค้าเขาก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยๆก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้คนก็สนใจที่จะมาเที่ยวแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็คือมันสบายมันสะดวกแล้วก็ที่พักเวลาหน้าเทศกาลเนี้ยคือคุณก็ไม่ต้องมาแย่งกับใครคุณก็แบบมีรถของคุณเองคุณก็จอดเงี้ยคุณก็ใช้ได้เลย
อืม อืม พี่เคยเห็นตามพวกหนังหนังฝรั่งหนังฮอลลีวูดอะไรอูก็ใช้กันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่เมืองไทยเนี่ยถนนก็ดีหรือว่า
ค่ะ ใช่
facility อุทยานอะไรต่างๆรองรับรถพวกนี้แล้วเหรอครับ
ค่ะก็เริ่มทำเริ่มรองรับแล้วค่ะถนนก็ ถนนเราก็ปรับช่วงล่างของรถอะค่ะให้เข้ากับตัวถนนด้วยก็คือจากที่เป็นแหนบหรือเป็นโช้คอะไรเงี้ยเราก็ปรับเป็นถุงลมแล้วก็พยายามให้เข้ากับถนนให้มากขึ้นแล้วก็ส่วนอุทยานตอนนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วก็มีหลายๆที่บางที่ก็คือเป็นลูกค้าค่ะของเราเองแล้วก็ไปเปิดเป็น
อืม
parking
นะ
เพื่อที่จะให้แบบลูกค้าหลายๆคนอะที่แบบเป็นอยู่ในคาราวานเนี้ยได้ไป ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมและนี่ของเราต้องบอกว่า เป็นเป็นฝีมือคนไทย
ค่ะ
ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตัวรถก่อนตัวรถที่เราเอามาเป็นพื้นฐานในการผลิตมีรุ่นไหนยังไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้นะคะรุ่นเล็กสุดก็จะเป็นเทอร่าค่ะทำมาจากวิโก้แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกก็จะมีวิโก้กับอีซูซูดีแม็กวีคอร์สอะค่ะก็ราคาเริ่มต้นที่ล้านเก้าเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นออโต้โฟวินก็อยู่ที่สองล้านห้าอันนี้ก็คือ
อืม ครับ
full option เลย
ครับครับ
นั่งได้เจ็ดนอนได้ห้าท่านมีห้องน้ำพร้อม
อืม
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นนี่จุดเด่นเอ่อของเขานอกจากนั่งนอนขับไปด้วยกันแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่เป็นจุดเด่น
ใช่แล้ว ของเขา อ่าจุดเด่นอันนี้ก็จะมีห้องน้ำรถทุกๆคันจะมีจุดเด่นคล้ายๆกันอันนี้ก็จะมีห้องน้ำมีไมโครเวฟมีตู้เย็นแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเป็นคันเล็กแล้วก็กระทัดรัดเหมาะสำหรับการขึ้นเขาเขาเป็นสี่ล้อด้วยค่ะเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อเรี่ยวแรงก็มีวีโก้นี่เครื่องสามลิตรเนาะ
ใช่ สามพันคือแบบแรงโอเค ทุกคนจะสนใจวีโก้มากกว่าเพราะมันเป็นคันเล็กแล้วไปไหนมาไหนง่ายสะดวก
อืมตัวเทล่า
เทล่าค่ะ
ก็จะขายดีสุด
ขายดีสุด
และถ้าคนต้องการใหญ่กว่านั้นล่ะครับ
ใหญ่กว่านั้นคือตอนนี้ก็คุณพ่อทำเป็นเวก้าคือหกล้อร้อยห้าสิบแรงม้าอีซูซูกับร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าอันนี้ก็คือความพิเศษของมันคือจะมีสามที่นอนห้องน้ำก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อืม เห็นว่าเราเนี่ยทำตลาดในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วย
ใช่ก็คือมีทั้งส่งออกแล้วก็ทำในประเทศถ้าส่งออกก็ส่งออกไปญี่ปุ่นเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมพูดมาซะเยอะครับอยากเห็นของจริงแล้วเดี๋ยวเราตามน้องออมเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วครับคุณผู้ชมสีชมพูหวานใช่ครับน้องออม
อ่าอันนี้ก็คือลูกค้าค่ะเขาเลือกเป็นลายนี้คือเขาชอบสีชมพูเราก็ทำให้เป็นสีชมพูคือ กรณีนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือกลายไม้ลายสีเบาะลายสติกเกอร์ด้านนอกอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกลายสติกเกอร์ค่ะแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าเขาจะทำเองหรือว่าให้ทางเราทำให้อย่างครั้งเนี้ยคือลูกค้าเขาไปทำเอง
อืม ก็คือจริงๆเลือกเลือกได้หมดสีสันการตกแต่ง
เลือกได้หมด ได้
ใช่ไหมครับอย่างจุดเด่นของคันนี้เข้ามาภายในเรื่องของแอร์ก่อน
ค่ะ
เรามีระบบแอร์ระบบไฟฟ้ายังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือถ้ารุ่นนี้นะคะจะเสียบไฟฟ้าสามระบบคือขนาดเวลารถวิ่งใช้ไฟจากรถ
อ่า
ก็คือสิ่งที่ใช้ไม่ได้มีไมโครเวฟกับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็จะมีแอร์รถแยกให้ด้วยสำหรับตัวข้างหลังเพราะว่าลูกค้าบางคนถามอ้าวแล้วแอร์ข้างหลังล่ะอะไรเงี้ยเราก็มีให้ด้วยคือแอร์ข้างหลังแอร์รถแล้วก็ถ้ารถจอดนิ่งก็คือเสียบไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ทุกอย่างจะทำงานได้ปกติ
อ่า
แล้วก็ระบบที่สามก็คือไม่ไปในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าก็คือใช้เครื่องปั่นไฟอะค่ะก็
อืม
generator เต็มถังอยู่ได้แปดชั่วโมงก็ประมาณสิบลิตรอะค่ะ
เรื่องของระบบน้ำเป็นยังไงบ้าง
อ่าถ้าน้ำน้ำเหรอคะตอนนี้ก็คือจะทำออกมาเป็นสองระบบคือน้ำอะค่ะดูได้น้ำดีหกสิบน้ำเสียสี่สิบแล้วก็มีสิ่งปฏิกูลอีกห้าลิตร
จุได้กี่ลิตร อืม
หรือลูกค้าจะเอาน้ำดี หกสิบน้ำเสียสี่สิบแล้วสิ่งปฏิกูลก็รวมกับน้ำเสียไปเลยอันนี้ก็จะแยกกัน
อืม อืม
ก็ในส่วนของที่นอนนะคะ ก็สามารถสไลด์ออกมาได้ข้างบนจะนอนได้สามท่าน
อ๋อนี่นอนหนึ่งสองสาม
ใช่ก็คือนอนได้สามท่าน
ครับโอ้คนตัวใหญ่ๆก็นอนได้นะ
ค่ะ นอนได้ก็คือลูกค้าถามว่ารับน้ำหนักไหวไหมคือเนี่ยคือไซส์ที่ผู้ใหญ่นอน
ครับ
คือออมเคยนอนกับพี่ออมคือสี่คน คือนอนได้ไม่เบียด
อ่า
ที่นั่งนะคะ ก็ปรับเป็นที่นอนได้ เดี๋ยวปรับให้ดูเลยละกันง่ายดี
โอ้โห
เนี่ยค่ะ ได้เป็นที่นอนนี้
ตรงนี้ก็นอนได้
ตอนนี้ก็นอนได้ค่ะ
สองคนได้ไหม
ได้ประมาณคนนึงแล้วก็จริงๆมันเปาะตรงนี้แล้วก็วางเป็นบล็อกยาวได้แต่คือมันจะเต็มมันจะเต็มเลยอะค่ะ
<laughs> อ๋อนี่จริงๆวางได้เต็มเลย ก็กลายเป็นสองนี่อีก
สาม
สามห้า
ห้าท่าน
สบายสบาย
ค่ะ ก็ส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สามารถอาบน้ำได้ค่ะแต่ขณะเวลารถวิ่งไม่สามารถอาบน้ำได้เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ชักโครกเนี่ยค่ะโถส้วมก็คือหนักเบาได้หมด อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยก็คือได้ทั้งถังสิ่งปฏิกูลเก็บได้ ห้า ลิตรนะคะ ก่อนการใช้งานจะมีตัวจุลินทรีย์ย่อยสลายหรือเจล จะทำให้ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ก็สีอาจจะยังมีอยู่
เชิญครับเชิญครับแหม option หลากหลายอเนกประสงค์มากน้องออมเอ๊ะแต่เห็นว่านอกจากทำเพื่อตลาด
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศแล้วนะครับเห็นว่าส่งออกด้วยรุ่นไหนได้รับการตอบรับดี
รุ่นก็คือจะเป็นรุ่น Volkswagen นะคะ เป็นเราเป็นสามบริษัทรวมกันมีที่เยอรมันสองบริษัท แล้วก็เป็นบริษัทคนไทยหนึ่งบริษัทที่ทำตัว body ข้างหลังเนี่ยค่ะ ส่งออกไปที่เยอรมัน
อืม อ๋อก็คือต่างประเทศจะนิยม body ที่มันใหญ่ๆหน่อย
ใช่ใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนรถหกล้อเล็กๆอะค่ะ ถ้าในญี่ปุ่นเขาก็คือจะเน้นเป็นหกล้อ
อืมเอาละครับคุณผู้ชมถ้าสนใจการเดินทางรูปแบบใหม่ๆนะครับด้วยรถบ้านเคลื่อนที่นะครับอย่าลืมครับบริษัท Motorhome and Camping Car ครับวันนี้ขอบคุณน้องออมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดินลุยต่อ
ได้
อ่าค่ะเห็นแล้วเป็นไงเห็นแล้วแอบอยากได้เหมือนกันนะ
เวลาคิตตี้
มันดู <laughs> คือจะบอกว่าบังเอิญบังเอิญคันนั้นน่ะ
อ่า
ได้ไปดูตัวจริงของจริงมาด้วยเผอิญเดินผ่านในงานวันนั้นพอดีแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรอ่ะมันมันสีหวานจังอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงเลยขอขึ้นไปดูนิดนึง
อ่า ครับ
มันก็น่ารักดีนะคือถ้าเกิดเป็นเด็กๆที่ชอบคิตตี้เนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าไปไหนคิตตี้ไปด้วยเนี่ยโอ้โหเด็กคงจะชอบมากจริง
คือคือเลือกได้หมดสั่งได้นะครับยังยังเอ่อตะกี้ก็ได้คุยกับน้องออมน้องออมนี่ลูกเจ้าของเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือก็เป็นเด็กที่เอ่อช่วยงานกิจการทางบ้านดีมากคือใครสังเกตถ้าใครไปงานตาม
อืม
งานโชว์รถงานขายรถต่างๆเนี่ย
ค่ะ
Motorhome and Camping Car บริษัทนี้ก็จะไปตั้งอยู่
ใช
ในหลายๆที่ในหลายๆครั้งนะครับโดยเฉพาะงานบางกอก
่
International Motor Show
อ่า
ไปไปน่าจะเกือบทุกปีเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เนี่ยที่ได้คุยกับน้องออมเนี่ยก็เป็นเป็นลูกเจ้าของเลยแหละใช้เวลาว่างมาช่วยดูแลกิจการที่บ้าน
อืม ก็ดีนะ
น้องเขาก็น่ารักดี
น้องเขาคงบอกว่าคงไม่ได้ไปไหนเหมือนอยู่บ้านนั่นแหละ
นะฮะ ครับ
เพราะรถคันนี้ก็อยู่บ้านนั่นแหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นดีไซน์ใหม่ๆที่พยายามแบบว่าจะเข้ามาเจาะกลุ่มตลาดแล้วเนาะ เผื่อถ้าเกิดเราเห็นเป็นรถทรงขาวๆธรรมดาก็อาจจะดูแบบไม่สวย แต่ถ้าเกิดเอาลายการ์ตูนเข้ามาใส่ช่วยเนี่ยก็เป็นการแบบว่าเพิ่มสีสันหรือเป็นการจูงใจให้มากขึ้นนั่นเอง
ก็เลือกได้เลือกได้ใครจะไปลายเอ่อ
แล้วแต่จะสร้าง
ไอรอนแมนซูเปอร์แมนอะไรก็ลอง
ก็ได้นะ
ปรึกษาเขาดู
แต่ข้างหน้าจะได้เป็นเฉพาะแบบกระบะวีโก้อะไรเงี้ย คืออันนี้สตาร์ทราคาเนี่ย ย่อมเยาสุดแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นลักษณะของการพ่วงด้วยกระบะ
ใช่ ครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของรถที่มันใหญ่ขึ้นเป็นหกล้อ เป็นรถบรรทุก
อืม
เป็นรถพ่วงเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาสูงขึ้นมากไปอีก
ใช่ใช่คืออย่างที่บอกว่าเขามีสเปคของเขาเพื่อส่งออกอยู่แล้วมีออเดอร์มาอยู่แล้วนะครับแต่คนไทยเนี่ยโอเคอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากแต่ถ้าใครสนใจ
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อืม อ่ะ
เปลี่ยนรูปแบบการเดินทางนะครับเบื่อแล้วไปนอนโรงแรมหรือต้องมานั่งกางเต็นท์อะไรอยู่นี่จริงๆสำหรับคนชอบแคมปิ้งจริงนะ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้เขาสบายเลย
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของรถแบบครอบครัวเพื่อเติมมิติในการเดินทางให้มันหลากหลายมากขึ้น
ใช่ อารมณ์เหมือนถ้าใครดูรายการพี่จอห์นนูโวนะ จะเห็นเลยว่าเขาไปทั้งคันทั้งครอบครัวแล้วก็ใช้รถบ้านอย่างเงี้ยไป
อืม อืม
ถ่ายรายการจอดตรงนี้ปั๊บถ่ายได้เลย อ่า อย่างเงี้ยก็สะดวก
ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ก็เข้าได้เลย ไม่ต้องไปรอเข้าปั๊มก็นอนไปเลย
ง่วงนอน ก็เอนไปข้างหลัง
นอนทุกอย่างได้หมดเลย
หิวข้าวหิวน้ำก็มี
ก็กินอยู่ในบ้านนั่นแหละเออ
นั่นแหละ
นะคะ
นะครับก็ไม่ต้องซื้อบ้านแล้ว
ก็ ไม่ต้องซื้อ ซื้อรถคันนี้แหละ พอจบไปไหนก็ได้
อ้าว
<laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ค่อยตามพี่โก้ไปเทส Honda Jazz กันนะคะ จะเป็นไงบ้างสักครู่เดียวค่ะ
คันนี้ก็นอนได้